นะครับนี่ครับวันนี้ ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับไม่ใช่พันธมิตรนะพันธมิตรวันจันทร์โอ้โหพลิกระนำนาวเลย วันนี้ก็มาเจอมวยไทยพลังใหม่ประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ True โฟร์ ยู สี่คู่เหมือนเดิมครับแล้วก็ทาง New Power ทางเว็บไซต์ของ Go Sport อีก สี่คู่วันนี้จัดไปแปดคู่นะ บางทีก็มีแปดบางทีก็มีเก้านะฮะแต่วันนี้ไปแปดคู่แล้วกันเดี๋ยวรอนักมวยสอบเสร็จเดี๋ยวผมมาอ่านน้ำหนักสอบให้นะรอสักครู่นะครับนวัดร้อยยี่สิบหก วันนี้เจอกับโนริซานะ
ร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ขาด นั่งรอแป๊บหนึ่ง
เกินไปจุดห้านะครับโนริสันนะ ปรับศึกกับร้อยสามสิบห้านะครับ ช่างจริงแล้วตอนนี้ไม่มีช่างหลอกแล้ว
ผ่านครับ
ผ่านครับผมนี่
เพชรเมืองเดช
ช่าง อ่านี่ครับเพชรเมืองเดชครับ ครับ
ผ่านครับ
ผ่านฉลุยทั้งคู่ครับ มาเท่ากันเลยบรรยากาศหน้าตาช่างประมาณนี้นะฮะ
เทพคามินอ่ะขึ้นเลยเนี่ย
คู่ที่สองครับเทพคามินครับวันนี้เจอฟีโน่นะ ร้อยสิบหกนะ
หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ดลดจุดเจ็ดครับ
ลดไป เจ็ดครับ ฟีโน่วันนี้ก็เจอกับเทพคามินนะฮะ หน้ากระดานเจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างเข้มแข็งนะฮะนี่ครับ นักมวยศึกพลังใหม่ก็ เร็วหน่อยนะแต่น้ำหนักส่วนมากก็จะ มาเกินกันพอสมควรนะเช้านี้นะครับ
เดี๋ยวนานๆมาดูสอบ
พี่แดง พี่แดงเทน้ำหนักครับพี่แดงดูดิ
เพราะว่าผอมเพราะว่าเราผอมเราผอม
อ๋อพี่แดงพี่แดงพี่แดงเทเลยอ่าโอเค
เท่าไรเท่าไร
เอาโทรศัพท์มานี่
ปกติเท่าไหร่อ่ะไอ้ผมว่าคุณเท่าไหร่ปกติเท่าไหร่
ผมผมว่าประมาณอ่าหกหกหกสิบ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 อ่ะ
ปกติเท่าไหร่
พี่แดงหกสิบ
ขายดิขายดิช่างดิไม่ได้นะมาช่าง
หกสิบไหมเอาเป็นปอนด์ร้อยสามสิบเลย
ร้อยสามสิบสองหกสิบพอดีหกสิบเอ็ด
หกหกสิบนิดนิด
หกสิบนิด
อ่าพี่ติ๊ดเอาพี่ติ๊ดตังเลยของเขาหกหกหกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ด
เอาดูสิกับกูใครจะหนักกันจะเพิ่งขึ้น
เดี๋ยวเอาเอาเอาพี่ติ๊ดขึ้นเลย ร้อยสามสิบ
กูร้อยสามสอง
ร้อยสามสองประมาณหกสิบเอ็ดเอา
พี่สันหนักกว่า
ไม่หนักกว่า
ไม่หนักหรอกถึงเปล่าไม่ถึงด้วยโอ้ ร้อย
เฮ้ยต่อน้ำหนัก
ร้อยยี่สิบแปดจุดหกโอ้ ดีครับช่างนี่คู่นี้นะคู่นี้นะคู่นี้นะ นี่นี่ ซี โอ พลังใหม่ทั้งนั้นแหละ พี่แดงร้อยสามสิบเอ็ด พี่สิทธิ์ร้อยยี่สิบแปดจุดหกน้ำหนักชกกันได้นะชกกันได้ คู่เก้าครับเอาไว้คู่สิบดีกว่า นี่ครับตัน ช่างจริงนะเมื่อกี้สอบไปแล้ว วันนี้ร้อยยี่สิบหกนะครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ มาดูรายชื่อนักมวยวันนี้ก็นะโปรแกรมศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ เพชรวานอนครับบนมหาชัยร้อยยี่สิบหก ก็เกินอยู่เล็กน้อยขจรศักดิ์นี่แม่มาเกินอยู่จุดสองนะฮะ ฟีโน่ครับร้อยสิบหกมาร้อยสิบเจ็ดจุดหก เทพคามินมาร้อยสิบหกจุดเจ็ดนะแล้วก็นริสันครับบราซิลครับมาร้อยยี่สิบหกจุดห้า สิงห์ธนวัฒน์ครับนกยีนละกระบังมาพอดี สู้ศึกสอการรถนี่ยังไม่มานะจีซีมวยไทยร้อยหกส่วนชาละวันนี่มาร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสามเกือบเป็นปอนด์กว่านะ แล้วก็คู่ที่ห้ายกไทยกับมาวินยังไม่มา คู่หกเพชรเมืองเดชครับร้อยสามสิบห้ามาพอดีเจอกับยอดปราบศึกมาพอดีครับ คู่ที่เจ็ดครับนี่อิหร่านครับอามินเรซ่าร้อยสี่สิบเจ็ดครับ มวยสร้างครับสิงหราชร้อยสี่สิบเจ็ดยังไม่มาคู่ที่แปดแสงตะวันครับร้อยสามสิบห้าเจอกับเสือเกมนะฮะ เสือเกมน่าจะเกินอยู่เล็กน้อยนะนี่คือทั้งหมดแปดคู่วันนี้ ทางทูพยูสี่คู่แล้วก็ทางเว็บไซต์โกสปอร์ตอีกสี่คู่นะไปรับชมก็ได้จากเวทีมวยราชดำเนินวันนี้หกโมงเป็นต้นไปอ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศรวมๆมาก่อนนะบรรยากาศรวมๆผมให้ดูนะ ยี่สิบหกวันครับสู้ศึกวันนี้เจอกับชาลาวันนะฮะ เคยชกแล้วคนนี้
หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ด
จุดเจ็ดนะฮะ
ลด
สิงหราชครับร้อยสี่เจ็ดครับเจอจากนักมวยอิหร่านนะฮะวันนี้ ชั่งน้ำหนักครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ ก็รอมาแล้ว
ร้อยสามสิบเก้าอ้าวอีกก็เกินเยอะเหมือนกันเข้าเสือเต็มไหม
เอาเอาครับเกมชั่งน้ำหนักคู่แปดครับ ร้อยสามหก
สามหกจุดสองอ่ะมาจงเลยอน
เพชรวานอนก็มาเสียบแทนลูฟี่ร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ เพชรวานอนบอลมหาชัยครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้าลดจุดห้าครับ
อ้าวร้อยยี่สิบหกครับยอดศักดิ์
ผ่านครับ
ผ่านเฉลยครับ ที่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์ว่าซ้อมอยู่ไหนนะตอนนี้นะไม่ได้เจอโนริสันนานละ โนริสัน จุดสองไหม
จุดหนึ่งจุดสองนะครับประมาณนั้นอ่ะ
จุด อ่ะจุดหนึ่งอ่ะไปรับอีกที
มันไม่นิ่ง จุดสอง
สองอ่ะมาดูน้ำหนักล่าสุดตอนนี้นะฮะตอนนี้ก็สัก เกือบเจ็ดโมงแล้ว ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับทูพยูสี่คู่อีกสี่คู่หลังก็ไปติดตามทางเว็บไซต์โกสปอร์ตนะฮะ มาดูคู่แรกกันหน่อยครับเพชรวานอนบอลมหาชัยร้อยหกมาร้อยหกจุดห้าครับ ขจรศักดิ์นี่มาร้อยยี่สิบห้าจุดเก้า ผ่านแล้วฟีโน่ครับ ฟีโน่นี่น่าจะเกินปอนด์กว่านะฟีโน่เมื่อเช้าก็มาร้อยสิบเจ็ดจุดสามนะฮะ ส่วนเทพคามินครับเทพคามินมาร้อยสิบหกจุดเจ็ดนะนี่ นี่ฮะ ธนพลรีสอร์ทเทพคามิน โนริสันนะบราซิลครับเมื่อเช้ามาสอบร้อย ยี่สิบหกจุดแปด เมื่อกี้มาชั่งเหลือ ร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่ง สิงห์ธนวัฒน์ครับเมื่อเช้านี่แม่มาขาดเล็กน้อยนะ มาประมาณสักร้อยยี่สิบห้าจุดแปดนะฮะ สิงห์ธนวัฒน์นะฮะรถดินลาดกระบังผ่านแล้วฮะ สู้ศึกครับร้อยยี่สิบหกนี่สู้ศึกสีเสื้อก็ทีซีมวยไทยครับร้อยยี่สิบหกวันนี้เมื่อเช้ามาร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ด ส่วนชาละวันหยกขาวนะฮะนี่ชาละวันหยกขาวแสนชัยยิมมาร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกนะฮะก็ลดประมาณ หนึ่งจุดหก ส่วนสู้ศึกนี่ลดไปจุดเจ็ดนี่คือสี่คู่สำหรับช่องทีวีนะฮะ อ่ะมาดูทางเว็บไซต์กดสปอร์ตนะยกไทยครับ ยกไทยยกขาวแสนไทยมาชัยยิมนี่ร้อยสามสิบมาร้อยสามสิบสองจุดแปด มาวิน นี่โยธรักมวยไทยมาแล้วครับร้อยสามสิบจุดห้าหายไปนานนะโยธรักมวยไทยเนี่ย กูครับเพชรเมืองเดชครับเพชรเมืองเดชร้อยสามห้าเช้าก็มาพอดีครับเดี๋ยวก็ยอดปราบศึก ยอดปราบศึก นี่ มาร้อยสามสิบสี่จุดสี่ คู่ที่เจ็ดครับนี่อิหร่านครับมวยสร้างของไอ อามินเรซ่านะร้อยสี่สิบเจ็ดนะซ้อมอยู่สองสมัยอ่ะอ๋ออยู่สองสมัยนะนี่คนนี้พามาครับนี่ ไม่รู้แพ้นะไม่รู้นะ เจอกับสิงหราชสิงหราชสิงหราชนี่สิทธิ์ขุนทัพมาร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสาม ก็ผ่านแล้ว โอเอคู่ที่สองแสงตะวันครับพิกัดร้อยสามสิบหกจุดสองจริงๆตั้งไว้ประมาณร้อย สามห้านะปรับใหม่ฮะ แสงตะวันก็ลด สองจุดแปด ครับส่วนเสือเกมนี่แม่น้ำหนักพอดีเลยร้อยสามสิบหกจุดสองนี่คือทั้งหมดเก้าคู่เช้านี้เอ้ยแปดคู่เช้านี้นะเดี๋ยวรอนักมวยชั่งเสร็จเดี๋ยวผมมาสรุปหน้ากระดานให้อีกครั้งนะฮะ นี่บรรยากาศนักมวยก็ไปวิ่งมาแล้วฮะดูครับบริษัทยังกระโดดอยู่เกินอยู่นิดหน่อยฮะนะฮะต่างชาติก็พอสมควรนะ หน้ากระดงหน้ากระดานไม่มีละนี่เจ้าหน้าที่ นี่บุญหลงก็อยู่ที่นี่นะฮะ ดินร้อยก่อก็รอถ่ายรูปอยู่นะฮะอ่ะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นักมวยชั่งเสร็จเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ